สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮ็ดต้มแซ่บขาไก่กินกับตำแตงค่ะพี่น้อง เครื่องต้มก็คือเครื่องต้มยำเลยค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด หอมแดง กระเทียมทุบ บักขามเปียก บักเขือเทศค่ะพี่น้อง แล้วก็ล้างไก่ ล้างตีนไก่ให้สะอาดค่ะ แล้วก็เอาเครื่องต้มเนี่ยไปใส่หม้อค่ะ ตั้งหม้อใส่เครื่องต้มลงไป พอเดือดเรียบร้อยก็จั่งเอาขาไก่ลงไปต้ม ที่จริงขาไก่เนี่ยจะต้มซะก่อนจักน้ำหนึ่งก็ได้ค่ะ ต้มใส่ตะไคร้กับเกลือให้มันเปื่อยค่ะพี่น้อง แล้วจั่งเอามาต้มปรุงรสแบบนี้ค่ะ แล้วก็พอขาไก่สุกแล้วเราจั่งใส่ผักหอมลงไปค่ะ สิเป็นต้นหอมผักชีค่ะ ผักหอมเปรย์ ผักขึ้นฉ่ายค่ะ ถ้าไผมักผักใบกะเพราก็ใส่ได้เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บคือกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนสิกินเนี่ยถ้าไผมักส้มก็เพิ่มบักนาวค่ะ บีบบักนาวแล้วก็ถ้ามักเผ็ดก็ใส่ไอ้พริกป่นเพิ่มได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ตำแตงก็เฮ็ดคือตำบักหุ่งล่ะจ้า สับบักแตงแล้วก็ตำบักพริก ปรุงรสก็สิเป็น อ่า บักเขือเทศ บักนาวค่ะ ชูรส น้ำปลา ปลาร้าค่ะ บ่ค่อยเน้นใส่น้ำตาลเด้อค่ะ ส่วนมากสิแทบบ่ใส่เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าตำบักแตง ตำบักหุ่ง ตำบักถั่วอยู่บ้านเนี่ย มันกินกับผักกระถินมันแซ่บค่ะ คุ้ยกับข้าวเหนียว แต่ว่าผักกับถ้าแม่นได้หน่อไม้ต้มนี่แฮ่งคักค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีผักค่ะพี่น้อง <laughs> ได้ผักกระถินมาหน่อยหนึ่งค่ะ นี่จ้า ยั่วๆให้เข้ากันก็กินได้เลยค่ะ ซดคำใหญ่ๆเลยจ้า กินกับต้มขาไก่แซ่บๆค่ะพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีจ้า